จะลองเดินเข้าไปดูที่หมู่บ้านดู บ้านชาวทิเบตก็ แทบจะเหมือนกันเกือบทุกหลังครับเป็น flat roof คือบนหลังคาก็สามารถเอาไว้ตากอะไรได้ ในวันที่มีแสงแดดจัด แล้วก็ในช่วงหน้าหนาวที่มีหิมะตก หลังจากหิมะละลายก็จะมีท่อเดิน ออก ด้านข้างๆของตัวบ้านนะครับบ้านเป็นทรงสี่เหลี่ยม ติดดิน ลักษณะบ้านก็เหมือนกับของชาวลาดักก็คือเป็นบ้านดิน ก่อขึ้นมาเป็นผนังรับแรง แล้วก็ใช้ ดินเหนียวฉาบอีกทีหนึ่ง คลอง นั่นเป็นคลองชลประทานส่งน้ำนะ จากน้ำแข็งที่ ละลาย บนภูเขาส่งมาใช้ตามหมู่บ้านนะ จะเดินไปดู สองข้าง ฝั่งนี้ นี้ ก็จะเป็นหมู่บ้าน ในที่ แต่ว่าด่านแรกจะ คลองส่งน้ำออกมานะฮะ ไหลลงมาเรื่อยๆ จนมาถึง ตัวเบรกตัวนี้จะเป็นตัวปั่นให้ตัวมิลข้างบนทำงาน มิลซึ่งใช้พลังน้ำนะครับ เรามา ผงจะละเอียดขนาดนี้นะฮะกินได้เลยอืมอืม ส่วนอันอื่นก็วันนี้ไม่ไม่ได้ใช้งาน